เห็น ดูว่าโอเคไหมเห็นไฟไหม สวัสดีครับนักเรียน ครับวันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้ากันนะครับเป็นงานเชื่อมที่เราผ่านมาได้สัปดาห์หนึ่งแล้วสัปดาห์2สัปดาห์แล้วแล้วก็ได้เรียนที่ห้องแล้วดังนั้นนะครับ วันนี้ก็มาต่อจากเดิมที่แล้วเราได้ สัมผัสได้การใช้เครื่องมืออุปกรณ์เข้าใจไหมครับวันนี้ก็มาเริ่มงานที่หนึ่งเลย นะครูคิดว่าเราโอเคแล้วรู้แล้ววิธีการหลักการขั้นตอน ย้ำนะครับวันนี้สิ่งที่ได้หนึ่งนะครับก็คือเราสามารถ สร้างบ่อหลอมละลายได้สองก็คือสามารถรู้ระยะห่างจากชิ้นงานกับลวดเชื่อมประมาณไหนยังไงบ้างได้ เข้าใจไหมครับแล้วก็สุดท้ายสุดก็คือมุม นะมุมในการเชื่อมดังนั้นง่ายๆนี้นะครับดู อันนี้ใหม่นะลวดเชื่อมกับครีมจับงานนะครับก็คือเวลาเราคีบแบบนี้นะให้แบบนี้นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูก็อยากจะไม่บอกไปอธิบายกับเราแหละเราจับผิดเชื่อมผิดอาร์คผิดครับอย่างนี้ครับอย่างเงี้ยไม่ได้อาร์คอย่างเงี้ย เชื่อมแบบนอนๆอย่างเงี้ยไม่ได้ เข้าใจไหมใช่มันต้องอย่างนี้ เข้าใจไหม ให้เอียงเนี่ย ให้ตรงเนี้ยเอียงอ่ะเอียง45ถึง65อย่างเงี้ย โอเคไหมครับอันนี้แบบเป็นไวเข้าใจง่ายแล้วก็การสร้างบ่อหลอมละลายโอเค เข้าใจไหมครับถ้าเราเอียงเอียงเงี้ยผิดยังไงมันก็ การหลอมละลายยากเชื่อมยาก นะครับเป็นแบบนี้ยากอันนี้ก็ยาก เข้าใจไหมครับแบบนี้ครับให้มันตรงเลยแล้วก็อาร์คไปแล้วก็ค่อยเคลื่อน เข้าใจไหมอาร์คไปแล้วก็ค่อยเคลื่อนเคลื่อน ดูตามองดูการหลอมละลาย ชิ้นงานเป็นยังไง ก็ที่ฝึกก็แหละที่ดูที่สอนบนกระดานอ่ะ โอเคไหมครับความเร็ว มุมการเคลื่อนที่อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนเทคนิควิธีแบบนี้แหละแบบไหนยังไงโอเคนะครับอ่ะมาดู ก็เอาอุปกรณ์ มาวางไว้สถานีของเรานะครับพร้อมแล้วก็เอาชิ้นงานของเรามาตรงนี้ให้แบบนี้ก่อนเข้าใจปะแล้วก็มาเปิดเครื่องโอเคครับเรียบร้อยแล้วเปิดหมายเลข9ของครูเรียบร้อยนะ ก็คีบครีมจับนะครับ ก็มา ทำความสะอาดบริเวณของเราที่เราจะอาร์คว่าจุดไหนยังไงบ้างเข้าใจไหมครับเอาดูนะ ระยะห่างจากชิ้นงานกับลวดเชื่อม1เท่าความโตเข้าใจปะเชื่อมจุดนะครับแล้วค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อน ค่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆดูตาดูการหลอมละลายค่อยเคลื่อนนะเคลื่อนไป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 จนครบรอบ เข้าใจไหมครับครบรอบเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยๆยกโอเคนะครับมาใกล้ดูโอเคนะครับเอาอาร์คไปลองมาไม้ใกล้นะดูใกล้นะ ขอไป อาร์คไป รักษาระยะได้ครับเคลื่อนที่ข้างนิดนึง เลื่อนมาเลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อย เลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อย เข้าหาจุดตรงกลางครับ1 2 3 4แล้วก็ยก มันจะเป็นแบบนี้ การหลอมละลายมันจะซึมเข้าหาข้าง เข้าใจไหม ถ้ามันไม่เต็มตรงกลางหรือมันเป็นจุดแบบนี้ครับเดี๋ยว ดูนะเอียงหน่อยนะครับถ้ามันเงี้ย เนี่ยหลอมละลายได้แต่มันไม่เต็ม เนี่ยเดี๋ยวเรามาเติมทีหลัง ให้เต็มได้ เข้าใจไหมเนี่ยแต่หลอมละลายเนี่ยคือ 100% ละเนี่ยหลอมละลายตรงเนี้ย 100% ละ เข้าใจไหม แล้วก็เดี๋ยวมาเติมตรงนี้ให้เต็ม นะครับเป็นแบบไหนดู เคาะก่อนนะ แปรงขัด แล้วก็มา อาร์คตรงนี้ครับเดี๋ยวครูอาร์คตรงนี้นะค่อยๆเคลื่อนมาตรงนี้ให้เต็ม โอเคนะดู อาร์คไปเคาะครับหน้ากากปิดเคาะ แล้วก็มาเชื่อมตรงนี้ อาร์คไปค่อยเคลื่อนครับ เคลื่อนครับเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา แล้วก็ยก นะครับมันจะไวมาก แล้วเราเห็นไหมเมื่อกี้มันจะแวบหนึ่งเพราะอะไรครับดู เพราะชิ้นงาน มันกระดกเข้าใจปะเพราะตรงนี้มันพื้นที่สกปรก เข้าใจปะอันนี้เราก็ ก่อนที่จะทำก็ปัดทำความสะอาดก่อนโอเคนะครับก็ นี่แล้วก็ยกเนี้ยมันก็จะหลอม เป็นจุดแนวแบบนี้ขึ้นมาเนี้ย สวยเลยการหลอมละลายดูแปรงขัด มันจะมีการ ซึมเข้าหาข้างอย่างนี้ ซึมอย่างนี้เข้าหาข้างอย่างนี้ ตลอดทั้งแนวแบบนี้สวย อย่างเงี้ยสวย นี่สวย โอเคไหมครับเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวครูลองตรงนี้นะ ตรงกลางนี่ก็แหละตรงเนี้ย อาร์คปึ๊บวนค่อยๆเคลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาดูการหลอมละลายระยะห่างวนมาวนมาเรื่อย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 เสร็จปุ๊บชนปุ๊บเข้าหากลาง แล้วก็อยู่ตรงกลาง1 2 3 4แล้วก็ตวัดขึ้นนายกขึ้นนะครับดูเป็นแบบไหนดูตรงนี้นะครับอาร์คลองกับโต๊ะก่อน ปึ๊บแล้วก็มาโอเคนะอาร์คไป อาร์คไป รักษาระยะให้ได้อย่าให้ไฟดับเคลื่อนมา เคลื่อนมา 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 เคลื่อนมาเคลื่อนมา เคลื่อนมาเรื่อยเคลื่อนมาเรื่อย ถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บเข้าหากลาง1 2 3ตวัดขึ้น นะครับอันนี้ก็ร้อนแดง สีส้ม แล้วก็เป็นสีดำนะครับเนี่ย แล้วเป็นสีดำตรงนี้ไม่เต็มนะอันนี้ก็เดี๋ยวมาเติมใหม่เนี่ย แล้วก็ มาอาร์คแล้วก็ตรงนี้เติมตรงนี้ให้เต็ม โอเคไหมครับเนี่ยแล้วก็มา เรียบร้อยนะก็มาขัด เสร็จปุ๊บก็มาเชื่อมตรงนี้ให้เต็มโอเคครับมาดู ลองทีหนึ่งอาร์คไป เชื่อม อาร์คไปค่อยเลื่อนมา เลื่อนมาใจเย็นๆครับเลื่อนมา แล้วก็ยก เนี่ย มันจะได้สวยเลย โอเคนะครับอันนี้คือถูกต้องถูกวิธี ถูกขั้นตอน เข้าใจไหมครับ นะ ดังนั้นเราดูแล้วก็ลองไปฝึกดู ระยะห่างข้อ3ระยะห่างจากชิ้นงานกับ ลวดเชื่อมนะครับ1เท่าความโตเนี่ยง่ายๆ อาร์คไปนะครับ มันเป็น ถ้าบอกว่าง่ายก็ง่ายยากก็ยากคือเราต้องเลี้ยงน้ำโลหะให้ได้ อาร์คปุ๊บ รักษาระยะให้ได้เข้าใจปะพร้อมทั้งเคลื่อนมา ข้างๆ เคลื่อนมาเคลื่อนมาเคลื่อนมาให้มันสม่ำเสมอนะครับ มาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บ รักษาระยะให้ได้นะอย่าให้ดับนะมาตรงกลาง1 2 3 4แล้วก็ตวัดขึ้น เข้าใจไหมอันนี้ก็โอเค มันจะ ร้อนแดงดำเป็นสีส้มก็คือ เห็นชัดเจนเลย แล้วก็มาเคาะมาทำความสะอาดหรือไม่งั้นก็ไปจุ่มน้ำก่อน เข้าใจปะจุ่มน้ำเพื่อนก็ทำแล้วก็เอาชิ้นงาน ไปทำความสะอาด โอเคไหมครับ ลองฝึกลองทำดู โอเคไหมครับก็ค่อยๆคิดค่อยๆนึกว่าประมาณไหนแบบไหนยังไงบ้างค่อยๆปรับเข้าใจปะแล้วก็มาถามครูก็ได้ครูก็จะบอกเทคนิควิธีขาดข้อไหนมั่งอะไรยังไงบ้างโอเคไหมครับ ฝึกลองทำดูนะครับทำงานปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับทุกคน